ครับ สวัสดีครับ วันนี้ครับพบกับเรา Coraline อีกเช่นเคย ใน session นี้ก็จะเป็นของฝั่ง Analytics แหละ จากของสัปดาห์ที่แล้ว ที่น้องอาร์ตเนี่ยได้พูดไปเรื่อง Data Architect เป็นไงบ้างครับ ต้องรู้รอบรู้ด้านรู้ทั้งทุกสายเพื่อที่จะให้ดีไซน์ข้อมูลได้อย่างตั้งแต่ต้นจนจบเลย แต่ของเราทางด้าน
ใช่ครับ
Analytics เนี่ยเราจะค่อนข้างเน้นเฉพาะทางมากขึ้นแหละ เราจะนำไปการเขาเรียกเป็นการใช้ข้อมูลมากกว่า
ครับ
ในหัวข้อวันนี้ topic จริงๆแล้วก็คือการผสมผสานของศาสตร์ต่างๆ เพื่อให้กลายเป็น Data Science เริ่มจากเราแนะนำตัวก่อนเลยกัน คือสวัสดีครับผมบอสนะครับ เป็น Senior Data Scientist ที่ Coraline
ครับผมวินครับเป็น Junior Data Scientist ที่ Coraline เช่นกันครับ
สวัสดีครับ ผมปอนครับ เป็น Junior Data Scientist ที่ Coraline เหมือนกันครับ
ครับ ศาสตร์ต่างๆเนี่ยครับ คือเรียกว่า จริงๆอ่ะเรื่องการวิเคราะห์อะไรข้อมูลพวกนี้ครับมันทำมาหลายปีแล้วแหละ แต่ว่าเรื่อง Data Science เพิ่งเข้ามา เพราะว่ามาเริ่ม integrate ของหลายๆส่วนเข้ามาแหละ เดี๋ยวเราจะลองซึ่งมันจะมีคนคนหนึ่งครับ เป็น professor ที่ชื่อ Drew Conway เขาวาดแผนภาพไดอะแกรมเอาไว้อันหนึ่ง ซึ่งประกอบไปด้วย 3 วง
เป็นสามวงดังนี้ครับ
ก็คือวงแรกเนี้ยครับ ก็จะเป็นเรื่องของฝั่งซ้ายสุดเลยแล้วกันนะครับ เป็นฝั่งของ Math แล้วก็ Statistics ฝั่งที่ 2 คือเป็นฝั่งของ Hacking Skill หรือฝั่งของการ coding การใช้ tools ต่างๆ ฝั่งที่ 3 คือทางด้าน Business เพราะว่าเราทำ Data Science เพื่อตอบโจทย์เฉพาะทางบางอย่างหรือตอบโจทย์จากธุรกิจ ก็เดี๋ยวเราจะลองมาพูดในแต่ละวงโดยเฉพาะละกัน โดย ในแต่ละวงเนี่ยเราก็จะยก use case มาว่าโอเคเคสนี้ทำไมถึงต้องใช้ทำไมถึงต้องรู้จริงๆนะทำไมวงพวกนี้มันคือ core component ของ data science
ครับผม
นะครับเรามาเริ่มที่วงแรกก่อนเลยละกัน ก็คือ Math กับ Stat ปอครับ นายคิดว่าทำไม Math กับ Stat เนี่ยถึงมีความสำคัญในทาง Data Science
คือผม ในสำหรับส่วนตัวผมคิดว่าการที่เราเข้าใจ Math หรือว่า Stat เนี่ยครับทำให้เราสามารถเข้าใจข้อมูลได้มากกว่าคนทั่วไปทำให้เราสามารถหา Insight ของข้อมูลที่มีอยู่ สามารถ Attack ข้อมูลที่โดนซ่อนไว้เพื่อมา หา solution ใหม่ๆในการตอบโจทย์ธุรกิจได้ครับ
น่าสนใจมากครับ ใช่ครับ Math กับ Statistics เนี่ยมันเหมือนกับเป็นพื้นฐานเลยแล้วกัน มันเป็นสิ่งที่เราควรจะรู้แหละสำหรับสายนักวิเคราะห์
อืม
ว่าโอเคเราจะใช้ stat ด้านไหน เราจะ summary ข้อมูลยังไง เรารู้ไหมว่า distribution ของข้อมูลเป็นยังไง ก็อย่างที่ปอนบอกนะครับ คือทำการทำให้เรารู้การที่เรารู้ stat เนี้ยหรือทำการรู้ math เนี่ยทำให้เราสามารถรู้วิธีการที่จะสามารถ extract
อืม
insight มาจากข้อมูลได้
เอ๊ะแต่ว่าจากที่ฟังเนี่ยมันก็ดูมี use case ของคณิตศาสตร์ค่อนข้างเยอะพี่บอสพอที่จะยกตัวอย่างได้ไหมครับว่า math ที่เราใช้กันเนี่ยมันใช้เทคนิคอะไรบ้าง
ครับ basic แล้วคือเริ่มจาก stat ก่อนเลยละกัน เนื่องจากว่าข้อมูลของเราอ่ะมันมีเยอะ เราไม่ได้ทำแค่ record ใส่ record sample ขึ้นมา 30 ตัวแล้วมาอธิบายแต่ละตัว มันเป็นการว่าเรามีข้อมูลเป็นแสนเป็นล้าน row เป็นพันล้าน row แล้วอะไรล่ะที่จะสรุปข้อมูลตัวนี้มาได้ เพื่อที่จะบอกได้ว่า ตอนนี้นะเทรนด์ของการขายเป็นยังไง หรือว่า ผู้ใช้ที่ใช้ โรงแรมการเข้าพักในช่วงไหนของปีเยอะ เราจะสรุปมันได้ยังไง แล้วก็ใช้ตัว stat เนี่ยเข้ามาช่วย ซึ่งยกตัวอย่างเช่นการหาค่ากลาง mean min max mean min max เนี่ยเรา เรียกว่า 3 ค่านี้ง่ายๆเลย mean เริ่มจากตัว mean เลยค่าเฉลี่ย การที่ใช้ mean เนี่ยทำให้รู้ว่าจริงๆแล้วค่าตรงกลางของมันอ่ะคนส่วนใหญ่เป็นประมาณไหน
อืม
การที่เรารู้ โหมด นะครับเป็น mean mode median อ่ะอีก2อันเนี้ย ก็การที่เรารู้อีก2เนี้ยทำให้เรารู้ว่าจริงๆแล้วข้อมูลนะมันไม่ได้กระจายตัวเป็นแบบเป็น
อืม
curve ปกติทุกตัวกระจุกอยู่ที่ตรงกลาง การที่เรารู้ median กับโหมดขึ้นมาเนี่ยทำให้เรารู้ว่าจริงๆแล้วค่ากลางของมันตัวที่อยู่ตรงกลางจริงๆอยู่ตรงไหน บางทีมันอาจจะมี outlier ไปไกลๆก็ได้ทำให้ค่า mean โดนเบี่ยงไป รวมถึงการดูข้อมูลที่เป็น distribution ของข้อมูล ยกตัวอย่างเช่นการขายเนี่ย มันไม่ได้เป็น ส่วนใหญ่แล้วการขายของที่เป็น retail อะครับ มันไม่ได้ขายดีตลอดเวลาตั้งแต่ต้นปีจนจบปี บางครั้งการขายแต่ละ product เองอะ มันจะเบ้ไปทางเบ้ขวาก็คือเหมือนทุกอย่างจะเข้าใกล้ประมาณศูนย์ขาย 1-2ชิ้นสลับกันไปสลับกันมาระหว่างแต่ละ
อืม
product การที่เราดู distribution ก็ทำให้รู้ประมาณได้ว่า ส่วนใหญ่แล้วข้อมูลอ่ะ เอ๊ะมันซื้อไปทางไหนนะ ส่วนใหญ่ซื้อน้อย ส่วนใหญ่ซื้อมาก ส่วนใหญ่ซื้อปกติหรือเปล่า
อืม
สุดท้ายเราจะทำให้การใช้พวก โมเดลอัลกอริทึมต่างๆจะทำให้เราเข้าใจได้มากขึ้นว่า Data แบบนี้นะ ใช้กับ Time Series ได้
อืม
Data แบบนี้ใช้กับที่เป็น Deep Learning ได้
อืมก็เรียกได้ว่าจริงๆแล้วคณิตศาสตร์หรือสถิติเนี่ยไม่ใช่แค่เป็นเครื่องมือที่ทำให้เราเลือกอัลกอริทึมแต่ยังทำให้เราเข้าใจ characteristic หรือว่าคุณสมบัติของข้อมูลนั้นอีกด้วย อ่าผ่านค่าทางสถิติหรือว่าการแจกแจงข้อมูลหรือ distribution ต่างๆใช่ไหมครับ
อ้าวแล้วอย่างนี้เราต้องมีความรู้ในเรื่องของ Math ขนาดไหนครับถึงจะพอที่จะสามารถทำงานในส่วนของ Data Scientist ได้ครับ
อืมซึ่งจริงๆ ตรงเนี้ยครับระดับของ math เนี่ยขึ้นอยู่กับงานที่เข้าไปทำเลยดีกว่า สมมติว่า งานของเราเป็นเรื่องการวิเคราะห์ข้อมูล การหาเทรนด์การดู
อืม
overview ของข้อมูล math จริงๆ แล้วอาจจะเป็นแค่ stat เลยก็ได้ การหาสถิติ
อ่า
การหาค่ากลางข้อมูล การหา distribution การทำ correlation ซึ่ง ถ้าสมมติเราแค่วิเคราะห์แค่นั้นอะ math เท่านี้ก็ค่อนข้างเพียงพอแหละ
อ๋อ
แต่ถ้าสมมติเราต้องสร้าง Product ใหม่ขึ้นมาจาก Data ต้องสร้างอัลกอริทึมใหม่ ต้องการหาสมการใหม่
อืม
อ่ะ math เรื่อง Linear Algebra Calculus ก็จะเริ่มเติมเข้ามาแหละ รวมไปถึงการ research หรือว่าการไปแข่งขันจริงๆ การที่เรารู้ Math in deep รู้เรียกว่าอะไรข้อจำกัด assumption ต่างๆ ของโมเดลของข้อมูล จะทำให้เราสามารถปรับจูนพวกโมเดลต่างๆได้ อันนี้เป็นส่วนของที่เป็น Math กับ Statistics นะครับอ่ะอันต่อไปละก็คือวงถัดไปก็คือเป็น coding skill hacking skill หรือการใช้ tools ต่างๆ เนี่ยครับ วินคิดว่ามีความคิดเห็นยังไงบ้างครับกับวงนี้
ส่วนตัวแล้วผมค่อนข้างให้ความสำคัญนะครับเพราะว่ามันเหมือนกับว่าอ่ะสมมติว่าเรามีขา math ละเราทฤษฎี math แน่นมากเลยเราสร้างอัลกอริทึมได้แต่ถ้าสมมติเราไม่มี tools อะครับหรือใช้ tools ไม่เป็นเนี่ยเราก็ไม่สามารถสร้างความคิดออกมาเนี่ยออกมาเป็นรูปธรรมได้
อืม
ผมมองว่า coding skill เนี่ยมันก็เป็นอะไรที่สำคัญมากสำหรับงานสาย data science แต่ว่าอยากให้พี่บอสเล่าหน่อยอะครับว่าแล้ว skill การ coding เนี่ยเรา ต้องแม่นแค่ไหนครับหรือว่าใช้เครื่องมืออะไรบ้าง programming language ภาษา programming อะไรบ้าง
อย่างที่คออะไรนะครับ ส่วนใหญ่แล้วอ่ะ programming language ที่เราใช้จะใช้ Python เป็นหลัก เพราะว่า Python เนี้ยมันมี library ที่เป็นเรียกว่าอะไรเหมือนเป็นภาษา เป็น library หลักในการทำทาง Data Science อยู่แล้ว พวกโมเดลต่างๆทั้งหลาย คนส่วนใหญ่จะ contribute ที่ภาษา Python เป็นหลัก รวมถึงพวกที่เป็น stat ก็ไม่ได้แพ้ R ไม่ได้แพ้ SPSS อะไร คนส่วนใหญ่ก็จะใน Python ค่อนข้างครบเครื่องอยู่แล้ว รวมถึงการใช้ tools ในการทำ visualization ด้วย ไม่เพียงแต่เรา coding เตรียม Data ทำโมเดลเสร็จแล้ว การนำเสนอก็จะมีผลเหมือนกัน เพราะฉะนั้นก็จะเป็นพวกBI ต่างๆ Tableau
อ๋อ
ซึ่งพวกนี้จะทำให้เราสามารถทำการทดลองลองโมเดลนู่นลองโมเดลนี่ลองดู Data ได้เร็วขึ้น
อ่า
รวมถึงก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือพวก coding skill เงี้ยครับ สิ่งที่มันทำให้มีประสิทธิภาพคือ เราทำมันค่อนข้างยืดหยุ่นกว่าการใช้โปรแกรมหลัก หรืออย่าง Excel ทำให้มันเป็นอัตโนมัติมากขึ้น เพราะว่าเราไม่ได้ทำแบบ one time report จบ แต่มันเป็นการทำขึ้นโปรเจกต์ data product สามารถใช้ได้ต่อไปเรื่อยๆ
ถ้างั้นจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ใช่แค่การสร้างผลงานที่เป็น Data Product เนาะแต่ว่ามันคือการที่เราใช้ coding skill เนี่ยเพื่อ collaborate หรือว่าการทำงานร่วมกับ Data Scientist คนอื่นๆด้วย
อืมใช่ครับ
ครับ เอ๊ะซึ่งที่พี่พูดตะกี้เนี่ยมันก็จะผนวกรวมไปถึง soft skill หรือในแง่ของ communication ด้วยหรือเปล่าครับเช่นการ visualization อย่างเงี้ยการนำเสนอผลงานของเราให้คนอื่นเข้าใจ ก็ด้วยอันนี้นับว่าเป็น
อ่า
hacking skill ด้วยหรือเปล่า
เรียกว่ามันเหมือนเป็นอย่างที่บอกคือมันเป็นเครื่องมือในการทำงานของเราแล้วกัน การที่เราไม่มีก็เขาเรียกว่าอะไรไม่
อ่า
เราก็มีสิ่งที่เป็น basic ที่สามารถทำได้ยกตัวอย่างเช่นทำ Excel ขึ้นมาเลยพอดกราฟใน Excel เปล่าๆก็ได้เลย แต่ว่าการที่เรารู้เรื่อง coding skill เขียนโปรแกรมเนี้ยจะทำให้เราสามารถ เล่นกับ Data ได้มากขึ้น หมุนมุมมองในการดูข้อมูลได้มากขึ้น
งั้นแปลว่าการที่เรารู้จัก
อืม
Tool และใช้ Tool ให้เป็นครับมันจะทำให้เราสามารถทำงานได้สะดวกสบายมากขึ้นนะครับ
อืมใช่ครับ
อืม
อย่างว่าคือมันเป็นการเรียนรู้อะเนาะ การเทคโนโลยีต่างๆที่เข้ามา มันก็ ทุกอย่างทำให้มันโลกเราสามารถทำงานได้เร็วขึ้น
อืม
การที่เราใช้ tools พวกเนี้ยจริงๆ คือเรามี core ที่เป็นอัลกอริทึมหลักเป็น Math เป็น Stat อยู่แล้ว การใช้ tool พวกเนี้ยก็ทำให้สามารถ เล่นข้อมูลอะไรได้เร็วมากขึ้น
อืม
จริงๆ เราพูดถึงเรื่องการ pre-process data เนาะจริงๆ เรื่อง hacking skill เนี่ยมันจะมีเรื่องการทำpipeline การ deploy ผลไอตัว data product ด้วย
อืม
เพราะว่าการที่ทำให้มันประสบผลจริงๆอ่ะมันควรจะเอาไปใช้กับธุรกิจได้ ควรจะขึ้นระบบได้ ควรจะมีผลลัพธ์ตอบกลับมาได้ เพราะฉะนั้นเลยจะมีการทำ pipeline อย่างที่อย่าง Data Architect ของสัปดาห์ที่แล้วบอกไงครับ คือเรามีการทำ flow การเข้ามาจนถึงการออก การที่เรามี hacking การที่เรามี coding skill ตรงเนี้ยจะทำให้การทำงานเนี้ยเป็นอัตโนมัติไหลลื่นไปตาม flow ที่ Data Architect ออกแบบด้วย
แล้ว สำหรับ hacking skill อะครับหรือว่า skill การ coding programming เนี่ยครับเราควรจะต้องมี skill นี้ระดับประมาณไหนครับถึงที่จะเพียงพอสำหรับทำงานในส่วนของ Data Scientist ได้บ้างครับ
ในเบื้องต้นแล้วผมค่อนข้างจะแนะนำส่วนที่เป็น library หลักในการเขียนโค้ดแล้วกัน คือเรียกว่าเหมือน หนึ่งเลยถ้าเป็นพูดถึงฝั่งของ Data Science ก่อนของ Math Stat เราควรจะ library หลักเช่น Stat Model
อืม
sklearn เพื่อที่เราจะสามารถปรับโมเดลได้การทำข้อมูล Data ได้ หรือว่า Pandas NumPy ที่ manipulate data ต่างๆ ได้ อันนี้คือเป็นส่วนของที่เป็นเรียกว่าเป็นการทดลองแล้วกัน แต่ส่วนของการขึ้นระบบจริงๆอ่ะมันจะไปผนวกกับส่วนที่เป็นของซอฟต์แวร์ ในเบื้องต้นอาจจะเริ่มจากที่เป็นของการใช้การทดลอง พอเราเริ่มขึ้น Product แล้วอ่ะมันก็จะเริ่มเราควรจะเขียนโค้ดให้เป็น clean หน่อยนะ เราควรจะเขียนโค้ดให้สามารถ reuse ได้ ตัวนี้ก็จะเป็นเหมือนบิวในเรื่องของซอฟต์แวร์มากขึ้น ก็ เรียกว่าเหมือน เก็บประสบการณ์ไปเรื่อยๆ
ครับ
มันเหมือนแบบโอเค เรารู้วิธีการที่เราเขียน
อืม
clean code แล้ว maintenance ก็จะง่ายขึ้น ชีวิตเราจะง่ายขึ้น
ครับผม
จากสองหัวข้อเนี่ยครับ จริง ๆ แล้วอ่ะเราก็เข้าใจได้ง่ายๆนะคือสองอันเนี้ยมันรวมกันได้เป็นในสายของ Machine Learning แล้ว
อืม
Machine Learning คือเราเอาข้อมูลมาหมุน เรารู้วิธีการเขียนโค้ดเรารู้วิธีการปั่น Data เรารู้ Math เรารู้ stat ต่างๆแหละ แต่ว่าจริง ๆ แล้วอ่ะสิ่งที่มัน เป็นอีกปัจจัยหนึ่งก็คือการที่เราทำโมเดลเข้ามาแล้วอ่ะ เราต้องเอาไปตอบโจทย์ธุรกิจได้ ปัจจัยหนึ่งก็คือเราทำให้โมเดลเนี่ยแม่นยำแหละ สิ่งต่อไปก็คือเราเอาไปใช้ประโยชน์ยังไง ตัวนี้ครับ ส่วนที่เป็นของ Domain Substantive Expertise ก็คือความเชี่ยวชาญทางด้านโดเมนนั้นอ่ะเข้ามาช่วย อ่ะลองถามน้องปอนต่อ คิดว่า จากที่ทำมาเนี่ยครับ การที่เรารู้ business ข้างในแล้วอ่ะมันช่วยในการ ใน process ของ Data Science ยังไงบ้าง
การที่เราเข้าใจธุรกิจของ ลูกค้าที่เราทำอยู่อะครับทำให้เราสามารถตั้งโจทย์ตั้งสมมติฐานแล้วก็สามารถหาแนวทางที่สามารถไปตอบโจทย์ธุรกิจของเขาได้ หรือว่าไม่ว่าจะเป็นการทำโมเดลนะครับคือสุดท้ายโมเดลที่เราทำเนี่ยเราก็ต้องหาปัจจัยที่จะส่งผลต่อธุรกิจเขาซึ่งปัจจัยที่จะส่งผลเนี่ยก็ต้องเป็นปัจจัยที่ มีความ make sense สำหรับธุรกิจเขาด้วยครับไม่งั้นเนี่ยปัจจัยที่เราได้มาเนี่ยสุดท้ายแล้วอ่ะถ้าไม่ตอบโจทย์สำหรับธุรกิจเขาเนี่ยโมเดลที่เราสร้างมาเนี่ยเขาอาจเอานำไปใช้ไม่ได้ครับผม
อืมก็เรียกได้ว่าเหมือนตรงเนี้ยมันแบ่งเป็นความเชี่ยวชาญ และเป็น guideline แล้วกันในการทำโมเดลของเรา
อืม
ในการเป็นเหมือนเป็น lead ว่าโอเคเราควรจะใช้ feature แบบนี้ Data Nature มันเป็นแบบนี้นะ
อืม
ก็จะเป็น guideline ให้เราในการช่วยพัฒนา Data Product ได้ต่อ อืม วินคิดว่ามีอะไรอีกไหมที่เออเป็นเออเรารู้นอกจากว่าเราตั้งสมมติฐานเราตั้งคำถามเรารู้ข้อมูลแล้ว
อืม
คิดว่าอะไรที่จะมีผลต่อการนำไปใช้บ้างของโดเมน
ก็จะเป็นในเรื่องของข้อจำกัดทางธุรกิจเลย
อืม
อันนี้คือในฐานะ Junior Data Scientist เนาะก็คือจะพบว่าขา Business เนี่ยเป็นขาที่ยากมากสำหรับ Junior อย่างผม เพราะว่าเคยมีประสบการณ์ว่าเฮ้ยเราแบบ research โมเดลมาซะดีเลย algorithm ปั้นมาอย่างดี แต่ว่า ไปเจอข้อจำกัดทางธุรกิจขึ้นมา ซึ่งมันจะส่งผลต่อโมเดลเรามากๆเลย ตรงนี้เนี่ยในฐานะที่พี่เป็น senior น่าจะพบเจอปัญหาเนี้ยมาเยอะ ก็คืออยากให้พี่แชร์เรื่องของแบบว่า business constraint หรือว่าข้อจำกัดทางธุรกิจให้พวกผมกับผู้ชมทางไลฟ์เนี่ยฟังหน่อยได้ไหมครับ
อ่าอย่างหนึ่งเลยครับคือยกตัวอย่างเช่นอย่าง retail แล้วกันมันชัดมากเลยก็คือ สมมุติว่าสินค้าเนี้ยขายดี ขายดีมาก
อืม
แล้วโมเดลเราก็ทำนายแล้วว่าสินค้าเนี้ยมันขายดีมากจริงๆนะในสัปดาห์ถัดไป
อืม
แต่ว่าข้อจำกัดของธุรกิจนั้นก็คือเราส่งสินค้าไปได้แค่ปริมาณจำกัด หรือว่าที่สาขาสาขาหนึ่งอ่ะมันรับของได้แค่ปริมาณจำกัด การที่เราบอกว่าโอเคขายได้สัปดาห์หน้าจะขายได้10,000ชิ้นเลย แต่ความเป็นจริงแล้วอ่ะเราส่ง10,000ชิ้นไปไม่ได้
อืม
เพราะฉะนั้นหลังจากที่เราได้ผลการทำนายมาแล้วอ่ะเราต้องมี process อะไรต่อเพื่อเอาไป adapt ใช้กับ business ได้จริง
อืม
ๆอีกเคสหนึ่งอ่ะก็จะเป็นของตัวอย่างของ Netflix เลยก็ได้ครับ เขาจะมีการจัดแข่งขันการทำ recommendation
อ๋อ อ่า
หลายๆคนอาจจะเคยได้ยินแล้ว ก็คือ recap หน่อยละกันก็คือโปรเจกต์นี้จะเป็นการหาคนให้พวก research ต่างๆเนี่ยมาทำระบบ recommendation ให้ Netflix โดยที่มีรางวัล 10,000 ดอลลาร์ คนที่ที่หนึ่งอะครับก็นำคนอื่นไปเลยเรื่อง accuracy ต่างๆ แต่ว่าประเด็นที่เขา raise ขึ้นมาคือการนำไปใช้จริงๆแล้วอ่ะมันเอาไปใช้ได้ยาก เพราะว่าการ engineering ต่างๆ เพื่อที่จะได้ระบบนั้นขึ้นระบบจริงๆอ่ะมันยาก รวมไปถึงว่าการเขาเรียกว่าอะไรเหมือนการรองรับ Data ใหม่ User ใหม่ ระบบนั้นไม่สามารถทำได้
อืม
ครับ
เขาจะ raise ประเด็นขึ้นมาว่า เออ มันแม่นก็จริงนะ แต่ว่ามันเอาไปใช้ได้ยาก หรือมันไม่คุ้มกับการลงทุนที่จะเอาตัวนั้นอะเพิ่ม accuracy แค่สมมติ 1-2%แต่ว่าต้องลงทุนไปมหาศาลทำให้ไม่คุ้ม
อืม แสดงว่าจริงๆแล้วขาธุรกิจก็ไม่ใช่แค่การเข้าใจข้อมูลด้วยเช่นกันแต่ว่าจะเป็นในแง่ของว่าบางธุรกิจเนี่ยเขาไม่ได้ใส่ใจแค่ accuracy เสมอไปเขาดูเรื่องระยะเวลาการประมวลผลด้วยอะไรอย่างนี้เป็นปัจจัยหลัก
อืม
อืมใช่
เพื่อที่มันสามารถที่จะไป applicable หรือว่าใช้งานได้จริงในภาคธุรกิจใช่ไหมครับ
จริงใช่ครับ
งั้นแปลว่าเราก็ต้องเข้าใจในตัวของ core business นะครับ เพราะว่าหลังจากที่เราได้ผลหรือว่าผล prediction มาแล้วเนี่ย เราก็ต้องหาวิธี action กับผลนั้นต่อ เพื่อที่จะเอาให้ทางลูกค้าเนี่ยไป สามารถนำข้อมูลนั้นไปทำอะไรต่อได้ เพื่อที่จะสร้างกำไรหรือว่าผลประโยชน์แก่ตัวเขาเองด้วยนะครับ
อ่าใช่ครับ เพราะว่าการทำธุรกิจนะมันก็คือการ เราก็คงต้องเน้นกำไรแหละ
ครับ
เราไม่ได้เน้น accuracy ซะทีเดียว มันเลยแบบทุกอย่างเลยประกบกันที่โอเค เราต้องตอบโจทย์ธุรกิจนะ การที่ธุรกิจก็เลยเหมือนรู้เป้าหมายแหละ เราจะทำไงให้มันตอบโจทย์
อืม
อืมอ่ะเราลองมาดูวงสามวงนี้กันใหม่ อ่ะเราพอเรียกว่าไงดี คิดว่าในแต่ละขาเนี่ยครับมันเป็นคอที่เราสำคัญนะเนาะคิดว่าถ้าสมมติแต่ละขาที่มันขาดไปอย่างเงี้ยยกตัวอย่างเช่น เราเน้นทางด้าน tools coding เลย เรารู้โดเมนแล้ว แต่ว่าเราไม่รู้ไม่ค่อยแน่นทางคณิตศาสตร์เท่าไหร่ คิดว่าวินคิดว่ามันน่าจะมีปัญหาอะไรไหมครับ
เออมีนะครับอย่างแรกเลยก็คือเราใช้ tools เป็นสมมติว่าเรารู้เรื่อง business ด้วยเลยแต่การที่เราไม่รู้ math เนี่ยมันเป็นไปได้ว่าอัลกอริทึมที่เราทำมาครับเราขาดความเข้าใจมันเราไม่รู้ว่าแท้จริงแล้วอัลกอริทึมข้างในเนี่ยมันทำงานยังไงทำไมถึงได้ผลลัพธ์มาแบบนี้ซึ่งการที่เป็นแบบนี้ครับสุดท้ายแล้วก็คือมันก็เหมือนกับเราเดาสุ่มหาผลลัพธ์ที่ดีที่สุดมาแค่นั้นเองแต่เราไม่สามารถอธิบายได้เลย
อ่าใช่ครับอืมน่าสนใจมาก
อืม
อืมแล้วถ้าสมมติว่าเรามี math แล้ว
ครับ
เรารู้ ความรู้ทางด้านโดเมนแหละเรามีความรู้ทางด้านเฉพาะทางแหละ แต่ว่าเราขาดตัว hacking skill หรือ coding เนี่ย น้องปอนคิดว่ามันน่าจะมีปัญหาอะไรบ้างไหมครับ
สำหรับผมคิดว่าการที่เราไม่มี hacking skill ครับอาจจะทำให้การทำงานเนี่ยค่อนข้างอาจจะยุ่งยากหรือว่าเป็นไปได้ช้าเพราะว่าการที่เรามี hacking skill เนี่ยทำให้เราสามารถใช้ tool ได้หลากหลายและ tool บางตัวที่เรารู้เนี่ยอาจจะเป็นสามารถตอบโจทย์ในการ develop บางอย่างขึ้นมาเป็นสิ่งที่เราต้องการตามที่เราคิดซึ่งถ้าเราขาดตรงนี้ไปแน่นอนครับมันต้องเสียเวลาอาจจะเสียเงินและเสียค่า man time ในการทำงานด้วยครับ
อืม และอย่างสุดท้ายละถ้าสมมติเรารู้ math แล้วเรามี coding แล้วเราแม่นมากเราเทพ machine learning แล้วแต่เราไม่รู้เลยว่า เราโดเมนที่เราไปทำเนี่ยมันคืออะไร คิดว่าปัญหาเนี่ยน่าจะ วินว่าไงดีครับ
จริงๆช่วงแรกผมก็เจอนะ
อืมอืม
เพราะว่าแบบว่าเหมือนกับว่าธรรมชาติเราเรียนคอร์สออนไลน์มาอะไรเงี้ยเขาไม่ได้สอน
อืม
business ขนาดนั้น ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือเรียกได้ว่าก็มีทำฟรีนะครับแต่ว่าเพราะว่าเราทำมาตั้งนานแต่ว่าไม่ตอบโจทย์ซึ่งการทำอะไรอย่างเงี้ยแล้วธุรกิจไม่สามารถ lead to decision ได้ในทางธุรกิจเนี่ยก็เท่ากับว่ามันไม่มีประโยชน์ละ
อืม
อ่าจริงครับ
อืม
ก็คือเราทำมาเพื่อตอบโจทย์ทางธุรกิจอะเนาะเราไม่ได้ทำแค่ให้มันขึ้นโมเดลแม่นเปล่าๆ จริงๆแล้วตัวเนี้ยมันเหมือนเป็น core skill ในการทำงาน Data Science รวมกันทุกอย่างละเราจะเรียกมันเป็น Data Science ขึ้นมาศาสตร์ต่างๆผสมกันแต่จริงๆแล้วครับมันจะมีเรื่องอื่นที่เป็นเหมือน soft skill เช่นความอยากรู้อยากเห็นการตั้งคำถามแนวทางในการหมุนข้อมูลหรือว่าการ visualize ต่างๆเนี่ยครับ ปอนเคยมีประสบการณ์ทางด้าน การตั้งคำถามบ้างไหมครับ
อ๋อต้องบอกว่ามีครับก็คือในช่วงแรกที่ในการเป็น Junior Data Scientist นะครับเวลาเจอ Data ของลูกค้าเนี่ยก็จะงงทันทีเลยครับว่า Data พวกนี้คืออะไรเพราะว่าบางทีเนี่ยเราไม่รู้หรอกครับว่าเขาต้องการอะไรจากข้อมูลพวกนี้เราก็ต้องทำการตั้งคำถามขึ้นมาว่าข้อมูลพวกนี้ทำอะไรให้เขาได้บ้างข้อมูลพวกนี้คืออะไรแล้วสามารถไปสร้างโมเดลอะไรเพื่อที่จะมาช่วย business เขาได้บ้างครับ
อืม
ก็ถือว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่ Data Scientist ควรต้องมีครับก็คือการสงสัยตั้งคำถามแล้วก็ตั้งสมมติฐานในการหาคำตอบครับ
อืมเยี่ยมมาก ครับอ่ะจากเรารู้ core skill แล้ว คิดว่า วินคิดว่า
ครับ
skill พวกนี้ทั้งหมดอ่ะ ควรจำเป็นที่จะต้องมีครบในคนคนเดียวหรือเปล่าครับ
อืม จริงๆแล้วมันเป็นไปได้ยากมากในทางปฏิบัตินะผมว่ามันยากที่เราจะเจอคนที่มีครบทั้งสามขา
อืม
ในคนคนเดียว ผมเลยมองว่าจริงๆแล้วอ่ะภาพวงกลมเนี่ยครับมันคือการที่บอกว่าทีม Data Science ทีมนะครับควรจะประกอบไปด้วย skill set สามขานี้แต่ไม่ใช่ตัวคนคนเดียวที่จะมีทั้งสามขานี้
อืมก็จริงๆแล้วครับคือเรียกว่า
ใช่
คนคนเดียวถ้าสามารถมีครบได้เราก็ปฏิเสธไม่ได้หรอกว่ามันไม่ดี
ก็ดี <laughs> ก็ดีใช่
คือถ้ามีครบได้ก็ดีแต่จริงๆแล้วเวลาเราทำงานในภาคธุรกิจจริงๆเนี่ยเราไม่ได้ทำงานตัวคนเดียว research project เดียวแล้วด้วยตัวคนเดียวแล้วจบ
อืม
มันเป็นการช่วยกันช่วยเหลือกันของทีม
ครับ
ยกตัวอย่างเช่นในทีมของ Coraline เนี่ยครับก็จะมีทีม DE ทีม DA ทีม Data Engineer Data Analyst Data Science ทำที่เป็น Visualization
อืม
คือทุกคนอ่ะจะเรียกว่าเหมือนประกอบรวมกันเป็น Data Science ทีมที่ครบถ้วน
ครับ
อืม
ถ้าอย่างนั้นแล้วจริงๆแล้วเนี่ยมันก็ไม่เป็นไรอ่ะไม่เป็นไรถ้าหากว่าคนคนหนึ่งจะมี skill ไม่ครบ3อย่าง สำหรับผมเนี่ยความเห็นส่วนตัวผมมองว่า Data Scientist อะคือคนที่มี Programming Skill สูงกว่านักสถิติหรือนักคณิตศาสตร์แต่ว่ามีความเชี่ยวชาญด้านคณิตศาสตร์มากกว่าโปรแกรมเมอร์ทั่วไป
อืมจริง
ดังนั้นแล้วถ้าสมมติว่าผู้ฟังเนี่ยรู้สึกว่ามี skill ไม่ครบเนี่ยผมว่าไม่เป็นไรเลยเราแค่ต้องหาทางสื่อสารได้เพื่อถามคนที่เขาแม่นกว่าเรายกตัวอย่างเช่นเราเป็น Data Scientist ที่เราอาจจะ Programming Skill เนี่ยไม่สูงมากไม่ได้ทำโค้ดแบบ best practice ตลอดเวลาเราก็สามารถถามผู้เป็นโปรแกรมเมอร์ให้ได้สำคัญก็คือการสื่อสารหาคำถามที่ถูกต้องเพื่อได้วิธีที่ถูกต้องเท่านั้นเอง
อืม
อืมตอบได้ดีเลยครับอืม
ครับ
อืมต่อไป จากที่เรารู้มาทั้งหมดแล้วอ่ะ เรียกว่าในสมัยเนี้ยนะเรามีส่วนที่เป็นของ AI อะเริ่มเข้ามาแทนที่มากขึ้นการ automate เริ่มเข้ามามีบทบาทมากขึ้นแล้ว คิดว่ามันจะทำให้สุดท้ายแล้วอะ Data Science หายไปไหมครับ
ตรงเนี้ยผมไม่อยากมองแค่ว่า tools เหล่านี้ครับมันจะมา disrupt data science ผมมองว่า data science เนี่ยต้องมีการอัปเดตความรู้ตลอดเวลาไม่ว่าจะในแง่ของ algorithm หรือว่าตัว tool ที่ใช้ ดังนั้นในฐานะ data scientist เนี่ยก็ควรที่จะศึกษา พวก AutoML หรือว่าตัวที่จะมาทำงานให้กับ data science อัตโนมัติเนี่ยให้ได้ พูดง่ายก็คือแทนที่จะมองว่ามัน disrupt เนี่ยเรามามองว่ามันมาช่วยงานเราอย่างไรดีกว่าเรามาใช้งานมันเพื่อช่วยงานเราดีกว่า
อืม อืมจริงๆถ้ามองเราก็มองได้ว่าเนาะสิ่งที่เข้ามาใหม่ AI เนี้ยจริงๆแล้วมันเหมือนเป็น tool tool หนึ่งอย่างที่บอกคือยิ่งเรารู้ tool มันจะทำให้เราสามารถ
ทำงาน
ทำงานได้เร็วขึ้นลองงานได้หลายๆแบบมากขึ้น
อืม
จริงๆเรามันไม่ได้ disrupt อะไรหรอกครับมันแค่มาทดแทนในงานบางส่วนของเรา
ใช่
ที่ทำสุดท้ายแล้วเราก็จะเป็น Data Science ที่โฟกัสในส่วนที่เป็น core ทางด้าน business มากขึ้น
อืม
ที่เป็น math มากขึ้น ก็เป็นแค่ตรงนั้นเอง แล้วก็สุดท้ายแล้วก็มันก็กลับมาเป็นที่ว่า Data Science อ่ะเราทำมาเพื่อตอบโจทย์ธุรกิจอะเนาะ เราก็จะเป็นโฟกัสในส่วนของ business มากขึ้นมากขึ้นตอบโจทย์ให้ตรงประเด็นมากขึ้น
ใช่ ใช่ครับ
ก็จะมีคำที่ว่า business data science เข้ามาซึ่งตรงเนี้ยเดี๋ยว session อื่นๆก็จะมีการขยายความของตัวนี้ไปเพิ่ม ครับ เรามารอ recap อีกทีหนึ่งก็คือตรงกราฟเนี่ยครับ core skill ของเราจริงๆแล้วอ่ะก็ประกอบกันด้วย 3 ตัว ก็คือ Math และ Math Math Stat แล้วก็ Coding รวมไปถึง Domain ประกอบรวมกันเพื่อให้ได้เป็น Data Science ที่ครบทีม ครบถ้วนศาสตร์ต่างๆที่ผสมกันครับ วันนี้ไลฟ์ของเราก็มีประมาณนี้ ครับมีใครมีคำถามบ้างไหมครับ คอมเมนต์มาได้ใน Facebook เลยนะครับ ระหว่างรอ ก่อนคิดว่าการทำงาน Data Science เนี่ย จากประสบการณ์แล้วคิดว่า ยากในส่วนไหน
สำหรับผมนะครับในการทำงานของ Data Scientist เนี่ย คิดว่าส่วนที่ยากเนี่ยครับก็คือการ communicate เนาะเพราะว่าเวลาเราสร้างโมเดลหรืออะไรก็ตามขึ้นมาเนี่ยเราก็ต้องอธิบายให้คนที่เอาไปใช้เข้าใจว่าโมเดลเราอ่ะมีที่มาที่ไปยังไงแล้วโมเดลเราเนี่ยทำมาเพื่อตอบโจทย์อะไรเขาและการที่เขาได้โมเดลนี้ไปเนี่ย มันจะ ดีกว่าสิ่งที่เขามีและมีอยู่แล้วหรือเปล่า แล้วมันสามารถพัฒนาไปในอนาคตได้ไหม ซึ่งผมมองว่าการที่เรา communicate ให้เขาเข้าใจได้เนี่ยก็เป็นเรื่องที่ท้าทายสำหรับงาน Data Scientist เหมือนกันครับ
ทีนี้เวลาเราทำงานเนี้ยแล้วเรา คือเหมือนกับว่าเราพยายามจะช่วยพัฒนาเรียกว่าอะไรเหมือนไปพัฒนา process ในธุรกิจ การที่เราอธิบายได้ให้เขาเชื่อไม่ได้เนี่ยสุดท้ายแล้วมันจะกลับกลายเป็นว่าเอ๊ะถ้าเขาไม่เชื่อเราเขาใช้แล้วมันจะ
อืม
work หรือเปล่า
อืม
มันก็เป็นการสื่อสารอีกแบบหนึ่งที่
ใช่ครับ
เราทำทุกอย่างมาดีแล้วนะ เราบอกให้เขาเข้าใจหน่อยเขาจะเชื่อเขาจะได้เชื่อเราแล้วอันนี้มันน่าจะ work จริงๆแล้วก็จะได้ทดลองใช้ต่อไป
ใช่ครับ
อืม แล้วอันนี้ขอถามพี่บอสหน่อยไหมครับว่าสำหรับพี่แล้วเนี่ยการทำ Machine Learning เนี่ยหรือปัญญาประดิษฐ์เนี่ยมันตอบทุกโจทย์ของธุรกิจเลยไหมครับ
จริงๆแล้วไม่จำเป็นต้องทำ Machine Learning ก็ยังได้เลย
อืม
บางโจทย์บางคำถามเราสามารถใช้ เรียกว่าแค่สถิติเฉยๆ หรือแค่พอดกราฟเพื่อดูแนวโน้มก็จบแล้ว
อืม
ขึ้นอยู่กับว่าคำถามที่เราถามนั้นอ่ะมันเชิงลึกขนาดไหน เราต้องการรู้ไปในอนาคตหรือเปล่า เราต้องการจัดกลุ่มเราต้องทำการสิ่งใหม่หรือเปล่า เพราะฉะนั้น Data Science เนี่ยครับไม่ได้จำเป็นต้องมี Machine Learning เสมอไป
อืม ก็ต้อง
มันสำคัญตรงที่ว่าเราตอบโจทย์ business ได้จริงๆหรือเปล่า
อืมก็ต้องบอกว่า Machine Learning ก็เป็นหนึ่งใน tool ที่เอามาใช้ในการทำโมเดลนะครับ
ครับ ครับก็เนื่องจากไม่มีคำถามครับ ก็ ทางเราก็น่าจะ คอนเทนต์ทั้งหมดก็ที่เตรียมมาสำหรับวันนี้ก็มีประมาณเท่านี้ครับ ก็ขอลาทุกคนนะครับ สวัสดีครับติดตามกันได้ใหม่ครับ
เจอกันครั้งหน้าครับ